สวัสดีแฟนคลับทุกๆท่านนะครับ ขอบคุณมากนะครับที่เป็นห่วงผมนะครับ หลายๆคนนะครับ inbox มาถามผมว่าเป็นอะไรหายไปเลย ตายไปหรือยังอะไรนะครับ ผมยังไม่ตายนะครับ พอดีผมยุ่งๆอยู่กับงานทำเพลงนะครับ ก็เลยวันนี้มีเพลงยามเย็นมาฝากกันลองฟังกันดูนะครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับเพลงยามเย็นนะครับ กับบรรยากาศดีๆวิวสวยๆแบบนี้นะครับ ก็ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง bunnaphattangpaiboon ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจและเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ วันนี้ลาไปก่อน